วันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญาที่ทุกคนบอกไว้นะ
หัวอะไร ว่ามีใบแม่งเหรอไอ้นี่
ก็คือเล่นทัตสึมากิ อืมเดี๋ยวนี้
อยากให้เธอ
เดี๋ยวนะนะ
ไปเธอที่
เอิม อาจจะขอโทษหน่อยนะคะถ้าเสียงพี่เขาเสียงพี่ผมแทรก
อยากให้เธอลองนึกถึงสิ่งที่
นี่ผมจะมาเล่นตัวนี้ให้ดูนะครับ
ในวันที่เคยได้กอด
ตัวนี้
ที่รักเธอมาตลอดไม่อยากให้เธอนั้นเป็น
เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้ ว่ามันเป็นยังไงผมเคยเล่นมาแล้ว
อยากให้เธออยู่ตรงนี้ให้เธอไม่ไว้ใจมัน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 ที่สุด ที่เธอ ที่เธอไว้ความรักของใจ ใจ ไม่อยากทิ้งไม่ได้ ไม่ใช่
เฮ้ย
หนึ่งเก้า เธอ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 
ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งก็ขอโทษนะคะ
ไม่ ใจ อยาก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 ให้ใช่แต่เธอว่าชอบถ้าไม่ชอบให้กลายเป็นคนไม่ใช่ โลกนี้คนมากมายที่ต่างจะเลือกเขาอย่างไร แต่ใจใจใจที่ฝากลมทำให้เราไปเจอไป แล้วมาใช้ส่งใจเธอแค่มาเองแต่ไม่ใช่ถึงมาทุกที่ เวลา
โอ้ย Why? วันนี้ก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่ว่าเสียงเพราะเสียงแหบนิดนึงค่ะ
อยากให้เธอรู้ต้นไม้ที่รู้ที่ยาวนานกันจะบอกอีกสักครั้งว่าเธอมีใครต้องคนทางใจ แต่เธอเธออย่างนี้ตอนใจตรง มันเธอได้ที่ว่าไป จะเป็นเธอได้ไหมที่คอย ไม่ไม่ไม่
โอ้ย
แต่ใครไม่รู้ทำไม
ผมอาจจะไม่พูดอะไรนี่เนี่ยก็ขอโทษนะครับ
รู้ยิ่งน่ารักใจ ที่บอกกันสักครั้งว่าเธอมีใครไม่ข้างทางใจแต่พอเธออยากยิ้มตอนใจดวงนี้ มันยิ่งจะละลายจะบ้าตา
เปิดติดแล้วครับบู
ย เป็นเธอได้ไหม
ผมจะใช้กับไอ
ฉันขอบอกอยากให้เธอ
ไอนี่แทน เรียบร้อย
แต่ใครไม่รู้ทำไม ดูยิ่งน่ารักใจ ที่บอกกันสักครั้ง
เฮ้ยไม่ได้ เวียง
แต่ใครไม่รู้ทำไมดูยิ่งน่ารักใจ ที่บอกกันสักครั้งว่าเธอมีใครไม่ข้างทางใจ
วิ่งไม่ตาย
แต่พอเธอยังยิ้มตอนใจดวงนี้ มันยิ่งจะละลายจะบ้าตาย เธอจะได้ไหมที่ฉันขอกับเธอที่รู้ก็ที่ไปกับเราทำให้เราถึงเธอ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 เรา เองไม่เรา แต่เธอเราเราที่เธอคอยมอง ไม่ที่ไร อุ้ย อุ้ย
ทึบ
เขาหรือไง
อย่างนี้แหละ ผมจะให้ทุกคนความคิดเห็นว่าผมเป็นยังไง โอ้โอ
เสียงหาย
วู้ฮู้ ออกไป ฮะ
ลายตอบ
ฮัลโหล
มึงเป็นฝึกตัวเอง มึงทำอะไรครับมึงอะไรเอ่ย ขอบคุณที่จะแกะมาให้แต่มึงก็ส่งคลิปนี้อีเหี้ยไม่ต้อง น่าเกลียด กูก็ตั้งใจร้องหน่อยอีเหี้ย ไม่รู้ทำไม
มันคืออะไรอะทุกคนช่วยพิมพ์มาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ามันมันบอกว่า S S อะไรของมัน
เอ้ย
อ่าฮะ thank you อะไรของมันเนี่ย
กูจะร้องให้มึงแบบว่าคือถูกเลยไอคอ ไม่เปลี่ยนไปไม่รู้ทำไม ถึงโลกถึงภาพตรงไหน ถึงได้แต่แต่ไป ไม่บอกกันสักคำ อยู่ดี หายไป เอาใหม่ดีกว่า ไม่ร้อง อืม
ผมจะบอกสิ่งอย่างหนึ่งกับคนดูหน่อยนะครับ เพราะเซิร์ฟวีของแบบนี้มันเข้าไม่ได้เพราะอะไรเพราะอะไรไม่รู้ มันเข้าไม่ได้กระทันหันอะไรไม่รู้ครับ
ไม่ค่อยแน่ใจ
ผมก็เลยต้องมาเล่นปกติเนี่ย
ห่างกันทุกวันหนึ่งในหนึ่งเป็นเธอนะ ที่น้องต้องโทรไปดูนะเธอ เอาเสียใจเอ้ย เนื้อหาฉันเนื้อคือกระวนกระวายมีแค่เธอคนเดียวมีแค่เธอคนเดียวอยากฟังเธอดังๆคำนี้และเธอเราถึง หา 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 หาไม่ก่อน ไม่รู้ดูว่าเป็น ไม่รู้ทำไมอุ้ยเพลงมันเพราะอ่ะแต่แบบมาร้องใจเขาจะเสียเสียงเปล่า ดีก็มีดีก็ไม่มา
นี่ ผมอยากลอง skill นี้ดูนะแป๊บหนึ่ง โอ้ โอ้ย
ใช้ชีวิตให้คุ้ม
skill โคตรเท่เลยครับ มาจริงก็เท่นะ
เธอไม่ใช่ ใช่ มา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 ค่ะ
ผมใครอยากให้คิดว่าผมอยากลง ทำ อะไรก็คอมเมนต์มานะครับ สำหรับใครที่ไปติดตามผมอยู่นะ ก็ช่วยติดตามผมหน่อยละกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ผมเพิ่งทำครั้งแรก
ได้โปร ดแต่เช้าต้องมาเฝ้าหน้าบ้านจะพาไปซิงมันมันเดินกัน แต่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 หัวลงเจลทั้ง
คลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ตัวทั้ง
แล้วนะครับ